คาน เธอ ไป ขึ้นไป
มาเดินมา
<laughs>
ไม่ขึ้นนะแม่ค่อนทางเลยนะ ไอ กี่เดือนละ น้องชื่ออะไรถามสิ
สูงสุดแดนสยาม สูงสุดแดนสยาม ไปกัน ไปดูสถูปไปดูสถูปไป ไป
ไม่ใช่แม่
สถูปเจ้าอินทรวิทยา ยานนท์
นะคะบ๊ายบาย
ไป
ทำไมไม่ได้อะ
ประวัติยอดดอยอินทนนท์ สูงสุดแดนสยาม ดอยอินทนนท์อยู่บนเทือกเขาถนนธงชัย ตั้งอยู่เขตอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ อยู่จุดที่แบ่งระหว่างสามอำเภอ คือจอมทองแม่แจ่มสันปะตอง จังหวัดเชียงใหม่ ดอยอินทนนท์เดิมชื่อดอยหลวง หรือดอยอ่างกา คำว่าดอยหลวงหมายถึงภูเขาใหญ่ ส่วนอ่างกานั้นมีเรื่องเล่ากันว่าห่างจากยอดดอยอินทนนท์ไปทางทิศตะวันตกประมาณสามร้อยเมตรมีหนองน้ำ แต่ก่อนมีกา ไปเล่นน้ำกันมากมายจึงเรียกว่า ดอยอ่างกา ต่อมา ในสมัยพระเจ้าอินทวิชยานนท์เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ ปีพศสองพันสี่ร้อยสิบสี่ ถึงสองพันสี่ร้อยสี่สิบ พระองค์มีความหวงแหนป่าไม้มาก โดยเฉพาะดอยหลวงนี้ จึงรับสั่งว่าหากพระองค์ถึงแก่พระลัยแล้วให้นำพระอังคารของพระองค์มาไว้ณยอดดอยหลวงนี้ เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบ เจ้าอินทวิชยานนท์ถึงแก่พิราลัย ราชธิดาคือเจ้าดารารัศมี ราชชายาในรัชกาลที่ห้าจึงได้อัญเชิญพระอังคารของพระเจ้าอินทวิชยานนท์มาประดิษฐานณพระสถูปบนยอดดอยหลวงเพื่อเป็นที่สักการะของชาวเขาและประชาชนทั่วไปดอยหลวงหรือดอยอังกาจึงได้เปลี่ยนชื่อเป็นดอยอินทนนท์ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมายอดดอยอินทนนท์เป็นยอดดอยสูงที่สุดในประเทศไทยสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้าจุดสามสามสี่หนึ่ง เมตรอากาศโดยทั่วไปหนาวเย็นตลอดทั้งปีมีความชื้นสูงอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสต่ำสุด ลบแปด องศา อุณหภูมิเฉลี่ยประมาณ สิบสอง องศาสภาพป่าเป็นลักษณะป่าเมืองหนาวมีพันไม้แปลกที่หาดูอื่นๆได้ยากเช่นกุหลาบพันปีไม้อบเชยพญาเสือโคร่งและไม้ตระกูล ก่อหลายชนิดพวกมอสมีข้าวตอกฤาษีเฟิร์น ออสมันดากล้วยไม้มีค่าเช่นรองเท้านารีปัจจุบันพื้นที่นี้อยู่ความดูแลของอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่กองอุทยานแห่งชาติกรมป่าไม้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์
เย็นต้นไม้มันขึ้นอยู่
แก้วเอ้ย แก้วเจ๊เอ๋ หนาวปะ ไม่ใส่ชุดมาเนี่ยหนาวนะ ต้องใส่มา จุด หมุดหลักฐานจุดสูงสุดแดนสยาม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมตร สูงสุดแดนสยาม
รู้ได้ไงว่ามันสูงสุด
นี่ สูงสุดแดนสยาม อันนี้คือกู่ เจ้าอินทยวิชยานนท์ เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่องค์ที่เจ็ด การไหม คิกี้
โทษทีค่ะ
เออ ไปเดินนำ
เนี่ย
หืม
นี่ค่ะ
ไปไปอยู่อย่างเกาะ ดูลาวาใช่ไหม
ระวัง ระวังอยู่ใต้ดินหรอก
อากาศดีปะดีเนาะธรรมชาติดีดีนะธรรมชาติสวยงามดี เขาทำดีเนาะที่เดินนี่เฮ็ดเป็นใหม่ดีดี ไป
ทางหลบ ทางหลบต้นไม้ก็มี
มีพันธุ์ใหม่นะน่าสนิทนะ ต่ำสุดถึงลบแปดองศานะที่นี่นะ ต่ำสุดนะ ใบเฟิร์นผู้ไม่ชอบพื้นดิน อยู่ตามต้นไม้ อากาศดีจังเลย <laughs> เย็นทั้งปีนะ
ดิน ด้วยพันไม้
ป่าเมฆ ไป มีแต่เฟิร์นแต่มอสเพราะอากาศมันเย็น
นี่อะไรกันอ่านป้ายดิ ทะโล้ทะโล้คืออะไรพ่อ
ทะโล
ทุกสภาพอากาศ
ต้นทะโลพันไม้ที่เป็นเลิศในการปรับตัวทนทานต่อทุกสภาพพื้นที่ทุกสภาพอากาศปกติทะโลชอบดินร่วนแต่สามารถเติบโตได้ดีในดินหลากหลายกระทั่งดินป่าริมน้ำที่น้ำท่วมถึงต้นทะโลพบได้ทุกภาคในประเทศไทยตั้งแต่อากาศหนาวจัดจนถึงร้อนจัดอุณหภูมิ ศูนย์ถึงสี่สิบห้า องศา
บิน
ไป <laughs> คนน่ะคนหน่อย หน่อยก็ <laughs> อยู่ มัก หันมาหันมาเบิ้งหันมาเบิ้งคนหน่อย เฮ้เฮ้เฮ้ดูเฮ้ดู เฮ้ เฮ้ เฮ้ย
ไม่รักทุกคน
ไปเบิ้งที่ไหนไป เขาทั้ง ที่เข้าห้องน้ำบ่ ไป
ยอดดอยอินทนนท์
ไปเข้าห้องน้ำไป
เดี๋ยวไปต่อ ไป ดูอ่ะ การนี่ห้องน้ำ
กลับทางเก่าสิกว่า ไม่บ่ค่อยมีหยัง กลับย่างตามถนนไปนั่นมาหัน มาเข้าห้องน้ำก่อนมาการมาเข้าห้องน้ำก่อน ห้องน้ำก็ดีดิ นิทรรศการยอดดอยอินทนนท์ การการมาเบิ่งนิทรรศการ นิทรรศการยอดดอยอินทนนท์ ดอยอินทนนท์กำเนิดสะพานนิเวศหิมาลัยสู่ดอยอินทนนท์หนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้านปีก่อน แผ่นเปลือกโลกอินเดียเคลื่อนที่เข้ามา การเข้ามา อันนี้กู กูเจ้าหลวง อินทวิชยานนท์
อ๋อนี่ไงนี่ไง
นี่คือยอดดอย
เนี่ยตอนนี้เราอยู่ตรงนี้
เอออันไหนบนอ่ะอยู่ในแผนที่นั่นนะเธอนู่น อ่ะยอดมันนะ
นี่ไงการเราอยู่ตรงนี้
ยอดดอย สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมตร
เราอยู่ตรงนี้แหละ
บรมธาตุขุนวาง
ออบหลวงคืออะไรเนี่ย
วัดหลวงขุนวิน
หลวงอายะ
อืม แม่น้ำปิง นี่มาลงแม่น้ำปิง น้ำตกนี่มาลงแม่น้ำปิง น้ำตกแม่แจ่มแม่ยะแม่ปอนแม่วางลงไหลไหลลงน้ำปิงเบิดน่ะ พระธาตุสีจอมทองอยู่ตรงนี้เดี๋ยวจะพาไหว้พระธาตุสีจอมทองอยู่ริมน้ำปิงนะ อันดอยพระหมปกอยู่คุณ ดอยลังกาดอยหลวงเชียงดาว นิทรรศการของดอยอินทนนท์นะ กุหลาบพันปีนะยังบอกดอกนะนี่ดอกมัน กุหลาบพันปี แต่นี่มันเป็นพันแดงนะ
สีแดง
ตัวนี้สีขาวเนาะ
ครับ อันนี้ตัวเมีย
ครับ
ตัวนั้นตัวผู้
ตัวขาวนี่ตัวเมียเหรอครับ ตัวแดงนี่ตัวผู้ อ๋อ ตัวผู้นี่มันจะสวยกว่าตัวเมียเนาะ
สวย สีแดงดอกขนาดนี้ แต่เนี่ยมัน มันจะเป็นดอก ดอก ดอกเดียว
ครับ
แต่นู้นอ่ะ จะเป็นดอกคู่
อืม
นี่สีขาวนั่นสีแดง
ครับ สีขาวก็สวยอะแก้วมานี่ที่หันหน้ามา หันหน้ามา กิกี้ กิกี้ ไป ยอดดอยอินทนนท์สิบองศา
เออน้ำมูกลูกไหลไหม
หนึ่งสอง หันหน้ามา หันหน้ามา อืม จีนพุ่นนะ
เออไปจีนน่ะขึ้นเชียงรายเลย
ไปไปเชียงรายไปใส่มาครับ
ไปอหย่างล่ะ ดอยตุง
โอ้มาหอดเที่ยงคืนบ่หนาวติ
เมื่อหนาวเดี๋ยวเมื่อคืน
บ่ อ๋อ ไป มากับหลาน
มาหลายอยู่ลูก
พัก
เต้าเยอะแยะเขายังมาขึ้น
เขาปิดเทอมเนาะพาอีกหน่อยมาเที่ยว
พี่แอมได้รูปหรือยังหน่อย
เอออากาศดีครับเย็นจ่อย
เนี่ยสามารถตอนหนาวๆนะไอเนี่ยน้ำแข็งมันจะอยู่
ๆน้ำข้างแข็งเนาะ
ตอนใหม่ๆ
โทษครับขึ้นมาทางนี้มีห้องน้ำไหมฮะ
มีครับห้องน้ำอยู่ตรงนี้ครับ
ไม่ไกลใช่ไหม
ไม่ไกลครับ ครับ
เติ้ลนะ เติ้ลอยู่นี่ยายนะ
จะไปไสต่อบัดเนี่ย
กลับบ้านเราเที่ยวลงไปเรื่อยๆแบบที่
โอ้ <laughs>
มาหลายมือสองมือสามมือนี่แล้ว ที่นี่ก็เที่ยวลงไปเรื่อย
มาแต่ปราจีนพุ่นเนาะ พาเด็กน้อยเที่ยวปิดเทอมนะ
ๆลูกหลานมันอยากมา
มันปิดเทอมเด้ยาย
ไหน
เดี๋ยวหน่อยเขาก็เปิดล่ะ
เออ
แต่ว่าจันทร์นี่เขาก็เปิดเขาปีแค่อาทิตย์เดียว
ปิด ไว้ ปิดหน่อยเด้
จ้ะ
ข่อยปิดสิบห้ามื้อแล้วพามันมาส่ง
อืม ก็ประมาณนั้นนะเนาะไปกลับบ้านเลย
ไม่คนหลายตัวแล้วเนี่ย
ไป
ไปไปไปพระธาตุนั่นมาแล้วบ่
ไปมาแล้ว
โอ้ขึ้นพระธาตุแล้ว
ถึงแล้วพระธาตุ
โอ้ยข่อยบ่ทันขึ้นอยู่ อากาศกำลังดีลงไปบัดฮ้อนได้บัดนี้ ข้างล่างฮ้อนเด้ เฮ็ดให้กู ธาตุของเจ้าอินทอินทวิชยานนท์ เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่องค์ที่เจ็ด
เนี่ยพระธาตุ ตำนานอยู่ในตำนาน
หายหมดแล้วการ กู หรือว่าพระธาตุ
พี่พี่ถ่ายรูปให้ผมหน่อย เราต้องพูดไทย
กิกี้ ไป เฮ้ย พ่อจะพาไปขึ้นพระธาตุปะ
หัวใจจะไป
แก้วหันมาพี่ เออ หันไปดู กิกี้ กิกี้ กิกี้
เออ
ว่าจะไงจ๊ะ ฮะกิกี้ กิกี้
เอา
กิกี้ หนาวบ่หน่อย เออเจ้าของหน่อยก็หมู่เขาหาเดือนเขาบ่มาดอก กิกี้ ไป มาเร็วเร็วเร็ว
เออใช่ ใช่ใช่
ถึงแล้ว
ต้องเข้า เอ เอส ก่อน
หนาวไหม หนาวไหม ไปกลับไปขึ้นพระธาตุเรา มาชมพระธาตุนะ พระธาตุณพระเมธนีดล กับณพระพลภูมิสิริ บรรยากาศ ไป ขึ้นเลยขึ้นเลยนี่ ไป ไปขึ้นไปไม่ได้ลงกับจังยางลง ขึ้นขึ้นไม่มีบันไดเลื่อน ไปเลย หันหน้ามา หันหน้ามา แก้ว เลย เออมีคือกัน ตรงไหนขึ้นก็เหมือนกัน คือกันนั่นแหละ สิมีดอกไม้ดอกไม้ดอก ไปไปไม่ต้องถอดเสื้อดอกมันหนาว ขึ้นไป ไปเลย ณพระภูมิสิริณพระพลภูมิสิริการมา ออกข้างนอก ไปไปเดินไปนู่น มาเลย ลมดีไปลมแห้งครับอุ้ยเย็นครับ มากันไหม ไปไปเบิ่งดอกไม้พุ่น แดดจ้าพุ่น แดดจ้ามาก กาดสี กระหล่ำสี กระหล่ำสีกัน มันยังบ่ออกเลยดอกจังไดเขาปลูก เออเดี๋ยวไปไป การไปเบิ่งปลา มันมีปลาแซลมอนด้วยบ่
อืม
ความเชื่อคนไทย
จะไปโรงพยาบาลนะ ไปเกี่ยวกับโรงพยาบาลนะ มันจะมาหาบ้านกันแม่ ยอมรู้ก็จะมาหาบ้านนี่เนี่ยอยากเอากระบอกมาลูกนะ
กาหันหน้ามา หนึ่งสอง มาเลย สองธาตุเลย จอยไปใส่ปะ กี้ กี้กี้ เย็นดีปะ ฮะ แก้ว หาวอดวอด เออหนาวติลูก ของบ่เคยอยู่หนาวเนาะ อืม บรรยากาศ ไปกันไป มามาลงมา ไป ย่างลงไปเข้าไป ไปขึ้นตะพุ่น ตะพุ่นสวย
พ่อแม่ไปตามพังนี้ไอ้ตัวหนูโตอ่ะ
ไป ไปเร็วๆ รับแล้ว น้องเมื่อยเหรอไป ท่านอุ้มช่วยไหม จะขึ้นไหมตัวนี้ ไป บ่ขึ้นแล้วนะ ไป แดดก็ร้อน ลมก็เย็น ไอ้ดอกกุหลาบสวยๆงามครับ ฝากเด้อ เอาสองเจดี หนึ่งสอง